โอเคสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวแว่นตาป้องกันสารคัดหลั่ง นะครับ พวกหรือฝุ่นละอองนะครับ พวก ฝอยละอองน้ำลายอะไรพวกนี้ครับ กันที่จะมาเข้าตาเรา ก็ตัวนี้เป็นของ 3M นะครับ ลักษณะพิเศษคือออกแบบมาให้เข้ากับหน้าคนเอเชีย นะครับ มีน้ำหนัก ที่เบา แล้วก็ตัวแว่นเนี่ยเป็นวัสดุที่ ป้องกันการเกิดฝ้านะครับ เคลือบสารกันรอยขีดข่วน ซึ่งใช้มาแล้วประมาณ 2-3 วันก็ จะบอกว่าดีมากๆ ใส่แล้วแบบมันใสมาก ใสเหมือนไม่ได้ใส่แว่นเลย ใส่ขี่มอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้ แล้วก็เวลาไปที่คนเยอะๆแบบเนี้ย เราจะไปใส่ไอ้ face shield พลาสติก ที่คลุมหน้ามันก็คงไม่สะดวกเนาะ ก็ใช้แบบนี้ก็จะ เหมาะมากกว่า รูปทรงก็ออกแบบมาให้แบบมันดูทันสมัย ก็ น้ำหนักเบา แล้วก็ดีมากๆ ตอนนี้ หาลำบากละ หายากละ แล้วก็ ของปลอมเริ่มจะระบาดนะครับ ส่วนใหญ่ปัญหาของแว่นพวกนี้ก็คือ ถ้าเป็นแว่นที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ย ใส่ไปแล้วพลาสติกมันจะไม่ใส แล้วมันจะมัว มันทำให้เสียสายตาในการ ต้องทำงานต่างๆ ซึ่งตัวเนี้ยจะแตกต่างกัน เราสามารถใส่แล้วก็ทำงาน ได้ตลอด นะครับ มันไม่มีปัญหา ในเรื่องของสายตา ไม่มีพวก เขาเรียกว่าอะไร ภาพหลอกตา เหมือนเวลาแบบใส่แว่นพลาสติกอะไรเงี้ยทั่วๆไป พวกนั้นจะเป็นแว่นอีกเกรดหนึ่ง ตัวนี้เป็นของ 3M นะครับ ของแท้ตอนนี้ก็ต้องระวังของปลอมด้วยนะครับ ก็ ถ้าสนใจก็ inbox มาครับ